สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะ เปิดได้แค่ห้าครั้ง ครั้งที่ห้ามันก็ การันตีเลยเนี่ย การันตีเนี่ยร้อยสิบสี่อ่ะ ถ้าครบห้าครั้งก็การันตีละ ครบห้าครั้ง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง โอ้ยสามสิบล้าน อย่างเกลือเลย อย่าไปหาเปิดนะทุกคน โอ้ย จิมิเนส อือ อ่ะครั้งสุดท้ายปะอันนี้การันตีแล้วกัน อันนี้การันตีเน้นหน่อย ไม่มีหลำครับ เปิด จะได้หรือก็ได้เนี่ย อันนี้เน้นหน่อย อันสุดท้ายได้ร้อยสิบสี่บวก อึ๊บ โอ้ย โฟฟาน่าปะเนี่ย โอ้โฟฟาน่าวะ ร้อยสิบเจ็ด ยังดีหน่อยอ่ะ ร้อยสิบเจ็ดยังดีหน่อย โอ้ได้แจ็คเอ้ยได้แจ็คกิลิตด้วย แจ็คกิลิตไปภาคหน้าด้วยว่ะ ดีหรือเปล่าวะ ได้ตัวหนึ่งละแจ็คกิลิต เอาไปภาคหน้า แจ็คกิลิตตัวนึงอันนี้เอามาเล่นแล้วกันโฟฟาน่า แทนกูลิต แทนกูลิต นี่ใครก็ไม่รู้นี่ก็ขายไม่ออกเหมือนกัน เอาไปแพ็คนี้ดีกว่า ไป หาเล่นโอเดนมาร์กนี่หว่าเวน <laughs> ไป สิบล้านว่ะ ไป ฮอลแลนด์เดยอง ไม่ใช่แล้วฟิล์มปงเฮ้ยฟิล์มปงตัวใหม่เปล่า เอ้ยได้แบ็คขวาไปภาคหน้าแล้วว่ะ <laughs> โอ้ได้แบ็คขวาไปภาคหน้าแล้วว่ะฟิล์มปงว่ะ เอาดีหน่อยยังดีหน่อยได้สองตัวแล้วไปภาคหน้า ฟิล์มปง ไอ้สมปอง ไอ้ โอ้โหสามสิบล้าน เอาไปเด็ อืม ให้โผล่เลยวะ ไม่วอล์กหรือวะ เฮ้ยวอล์กว่ะ เดนมาร์กเอ้ยเอ้ยฮาแลนด์โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยบีดาริวกูคิดว่าฮาแลนด์โอ้ลูกพี่ลูกน้องฮาแลนด์เนี่ยห่าเอ้ย <laughs> โอ้ยมาให้เราเสียวอีก อืม ไอ้วินตกใจหมดเลย โอ้ยนึกว่าฮาแลนด์ห่าเอ้ย นึกว่าเราจะดวงดีวะ โซลอตห่า เออ ไป ฮาลั่น <laughs> ไปแบบยาวๆเลยครับ ไปแบบยาวๆเลย เอาอย่า <laughs> ใช่ใช่ใช่แน่ๆลืมไปว่ามีโซลอตเอ็น ไม่วอล์กว่ะ วอล์กหน่อยดิ เผื่อบั๊ก ตัวทำลายฝัน ไม่วอล์กเลยว่ะ เอ้ยวอล์กว่ะ ฮึบ ใครกัน โอ้ พี เอส บี โอ้หน้าเมากาวหรือเปล่าเนี่ย โอ้มึงไหวหรือเปล่าเนี่ย หน้ามันไหวหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ ไม่วอล์กเลยว่ะ ไม่วอล์กว่ะ อืม โอ้โหนิ่งเลยอ่ะ อืม สีมา เหลืออีกสามแพ็คว่ะ อืมไม่วอล์กว่ะ วิลเลียมอีกแล้ว อืมสามล้านว่ะ โอ้ย แพ็คนี้โคตรเกลือเลย โอ้ย อุ้ยซานเดส อืม อุ้ยวอล์กว่ะ เบลเยียม โอ้ตัวกาก เออแพ็คอย่างนี้นอนดีกว่า หลอกเงินชัดๆ มันต้องมาสักตัววะ ฮอลแลนด์อีกแล้ว แอล ดับเบิลยู ไอ้เมากาวอีกแล้ว โอ้ยเมากาวอีกแล้วเนี่ย บอกหน่อยดิ บอกหน่อยดิ อืมไม่มาเลยว่ะ มาอยู่ตัวเดียว โอ้ย ไปแบบรวดเร็วเลย อืม โอ้ไม่มาเลยว่ะ ไม่ส่งมันห้าพอหรือเปล่าวะ โอ้ไม่พอว่ะ ชุดสุดท้ายละ โอ้ยสิ้นหวังว่ะ ได้ตัวไปภาคใหม่สองตัว นิ่งเลยว่ะไม่วอล์กเลยว่ะ โอ้ยวอล์กว่ะ เอาอีกแยะเยอรมัน โอ้แฟรงก์เฟิร์ตอีดิงก้านี่ว่ะโอ้ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้โอ้ โอ้ย วอล์กหน่อยดิ ไม่วอล์กเลยว่ะ เอาหมด สรุปว่าเราได้อะไรวะเนี่ย ได้ตัวเนี้ย ได้โฟกัน่าตัวหนึ่ง คุ้มไหมเนี่ยโอ้โหดักขาย เฮียพันสี่ โคตรเถื่อได้โฟกัน่าตัวหนึ่งคุ้มไหมเนี่ย ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยขายก็ไม่ออกไม่คุ้มผมว่าไม่คุ้ม ได้โฟกัน่าตัวหนึ่งได้ตัวไปภาคใหม่ก็ใครวะเนี่ย ตัวไหนได้ตัวได้แจ็คกิลิตตัวหนึ่งแจ็คกิลิตกับฟิล์มปง ตัวไปภาคใหม่ แจ็คกิลิตกับฟิล์มปงภาคใหม่ได้มาสองตัวเนาะ แจ็คกิลิตตัวหนึ่งครับ เอาไปเล่นปีกซ้ายได้อยู่สี่สี่สอง ได้ตัวไปภาคใหม่สองตัวยังยังดีหน่อย ได้ปีกซ้ายกับแบ็คขวาแต่แม่งอ่อนอ่ะอยากได้ฟานไดอ่ะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับ